วันนี้เรามีอะไรรามบอกสิ
นอน
แม่ซื้ออะไรมาเนี่ย
นอน
หนอน
แม่ซื้อหนอนมาทำไมเนี่ย
ซึ่งแม่เกลียดหนอนมาก <laughs> ก็เห็นว่าเขาเลี้ยงหนอนเพื่อให้เป็นผีเสื้อกันแล้วลูกก็ได้ปล่อยผีเสื้อ
แล้วจะซื้อทำไม
ก็เลยซื้อหนอนผีเสื้อมาให้ลูก
แล้วหนัง
วิธีการเลี้ยงหนอน
นี่เขา เพิ่งมาส่ง
เทอึ
อุ้ยหลามต้องเทอึหนอน
เช็ดทำความสะอาดภาชนะทุกวันใช้ทิชชู่รองก้นภาชนะไว้ก็ได้
หือ
ค่ะแล้วหนังมาทำ
เดี๋ยวพ่ออ่านให้ฟังเนี่ยสะดวกต่อการเก็บอึน้องเก็บอึน้องน้องหนอน
น้องเหรอ
ให้พืชอาหารวันละครั้งน้องควรกินพืชเดิมตลอดการเลี้ยง
อ๋อไม่น่าละเขาถึงมีอะไรนะตำลึงมาให้เหรอห่อเบ้อเร่อเลย
วันละครั้งใช่อาหารเมื่อให้เสร็จแล้วนำส่วนที่เหลือไปเก็บตู้เย็นอันนี้ต้องเก็บตู้เย็นไว้เลย
อ่า
นะฮะ หากซื้ออาหารมาเลี้ยงเองระวังยาฆ่าแมลงที่อยู่ในพืช
โอ้
ระยะเวลาการเติบโตอยู่ที่ประมาณ 7-20 วัน
โอ
จนกว่าจะเข้าดักแด้ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์
้
นี่หนอนผีเสื้อเหรอ
ระหว่างนั้น ใช่ครับระหว่างนั้นหนอนจะลอกคราบไปเรื่อยๆ 5-6 ครั้งเพื่อเพิ่มลำตัวให้มีขนาดใหญ่ขึ้นจนถึงระยะสุดท้ายหนอนจะหยุดกินไม่เคลื่อนไหวเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ดักแด้มีวิธีการต่อด้วยนะเมื่อเข้าดักแด้หนอนจะสร้างใยเพื่อยืดลำตัว
แม่ ขอบคุณครับแม่
ยึดลำตัวกับพืชที่คิดว่าปลอดภัยรอน้องเข้าดักแด้จนสมบูรณ์หลังจากเข้าดักแด้แล้วรอประมาณ2วันค่อยสะกิดดักแด้
อ่ะฮะ โอ้
นำมาห้อยไว้หรือถ้าที่ที่น้องเข้าดักแด้เห็นว่ามีพื้นที่เพียงพอสำหรับกางปีก
อ๋อ
ให้ปล่อยไว้แบบนั้นไม่ต้องเอาน้องออกมาก็ได้แนะนำให้ใช้ทิชชู่รองไว้ที่ก้นภาชนะ
แม่ชายแล้วนั่นด้วยค่ะ
นี่ไงที่ไหนเขาทำ
เพราะผีเสื้อจะออกมาจากดักแด้พร้อมน้ำของเสียจากตัวน้องเขาด้วย
โอ้
ระยะเวลาจากดักแด้จนออกเป็นผีเสื้ออีกประมาณ 5-20 วันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ระหว่างการเลี้ยงหนอนจนเป็นผีเสื้อ
แม่ครับเดี๋ยวก็ระวังยุงกัด
อาจตายได้จากหลายสาเหตุเช่นสภาพแวดล้อมและการคัดสรรตามธรรมชาติคือน้องอาจจะตายได้ระหว่าง
ด้วย
อ่าฮะ
การคัดสรรจะดูซิว่ารามจะทำมันตายก่อนที่มันจะลอกคราบไหม
อืม
ก็เดี๋ยวมาดูกันเนี่ยปิดทิ้ง
แม่ไม่ต้องถ่าย
ฮะ
แม่ไม่ต้องถ่าย
ทำไมไม่ต้องถ่ายอ่ะเผื่อคนดูเขาจะได้รู้ด้วยไงแนะนำคนดูหน่อยว่าจะเลี้ยงยังไงเราเลี้ยงอะไรอยู่
เออเดี๋ยวรามต้องมา Good Morning หนอนทุกเช้าแล้วก็ให้แม่เก็บอื้อเปลี่ยนผักให้เขานะครับ อืม
มีอะไรจะบอกคนดูไหมว่าเราเลี้ยงอะไรอยู่
หนอน
หนอนเราต้องเลี้ยงยังไงวิธีการเลี้ยงคือยังไงที่พ่ออ่านให้ฟังเมื่อกี้เราต้องทำอะไรอธิบายสิ
หนอนอะไรอ่ะ
เก็บ
เก็บ เราต้องอะไรอีก
ให้อะไรให้อะไรให้อะไรเขากิน
ให้ผัก
ให้ผักกินโอ
ให้ผักกิน แล้วหนอ้นมันจะกลายเป็นอะไร
หนอนผีเสื้อ
อ๋อผีเสื้อ
ผีเสื้อ
แล้วมันจะบินยังไงผีเสื้อ
เหมือนนก
เหมือนนกเหมือนนก
ไหน ทำหน้าผีเสื้อทำหน้าผีเสื้อ ผีเสื้อทำหน้างั้นเหรอ ผีเสื้อแลบลิ้นสิ แล้วบินด้วยโอ้โหน้ำลายผีเสื้อน้ำลายไหล อ่ะ
โอเค รามพ่อทำอะไรอ่ะ
พ่อจับมาแล้ว
เอาแล้วพ่อไม่เอามันออกไป นี่
พ่อไม่กลัว
รามรัก เบฟตัวนี้จะฟักแล้ว
ยังมันแค่ลอกคราบ
อ๋อลอกคราบตกใจ อันนี้คือน้องคนนี้ไม่ยอมลง
บอกเปลือก
ปอกเปลือกลูกใช่ครับ เขาเรียกว่าลอกคราบเดี๋ยวพูดลอกคราบสิ
บอกค่ะ
มีสัตว์อะไรอีกครับที่ลอกคราบน้องรามรู้ไหม
อยู่
ตัวอะไรบ้าง ตัวอะไรที่ลอก
ไส้เดือนไส้เดือน
ตัวอะไร
ไส้เดือนไม่ลอก
งูเปล่า งูลอกคราบนะ
ใช่
อุ้ยตัวนี้แข็งแรงจังเลยดูสิ โอ้โห เราต้องเปลี่ยนให้เขาทุกวันใช่ไหมเนี่ย
กลัวกลัว
แม่กลัวกลัวกลัวไหนทำท่ากลัวใหม่สิกลัวไง
กลัว
โอเคเรียบร้อย ขอบคุณครับ Morning ครับน้องราม วันนี้เป็นเช้าวันที่เท่าไหร่ วันที่5ของหนอนแล้วเนอะ ที่เขามาอยู่กับเราใช่ไหมครับ
ใช่
เขามาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ 8 9 10 11 12 อุ้ยวันนี้5วันแล้ว น้องรามบอกว่าอะไรจะนั่งกินข้าวกับใคร
กับหนอน
นั่งกินข้าวกับหนอน <laughs> โอเค ไหนมาดูซิหนอนเป็นยังไงบ้างครับ โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เขาไม่กินชีสลูก หนอนกินผักครับ บางตัวเขาลอกคราบแล้วเขาก็ ห้อยตัวเองอยู่ใช่ไหมครับ
ดูตัว
อ๋อ นี่ไงตัวนั้นก็ลอกคราบแล้วนี่ไงกำลังลอกคราบอยู่เห็นไหม นี่ตามคู่มือเขาบอกว่าเนี่ยจะลอกคราบไปเรื่อยๆ 5-6 ครั้ง เพื่อให้ขนาดตัวเขาเนี่ยใหญ่ขึ้นขยายใหญ่ขึ้น ก่อนที่จะเข้าระยะของการเป็นดักแด้ โอ้บังบังบัง เอาระวังนะครับ นี่ตัวนี้ก็กำลังนี่อยู่ ดูสิ
ตัวไหน
ที่น้องรามชี้ไงใช่ป่ะ ที่รามชี้ให้แม่ดูใช่ไหม คนขายเขาไลน์มาหาแม่วันก่อนว่าหนอนที่เขาจัดมาให้เราเซตเนี้ย เป็นหนอนหนามกระทกรก คือเขาอาจจะมีหนอนหลายหลายพันนะคะ
เมื่อคืนมันมีมด
ที่ร้าน ใช่ไหนรายงานสิครับ เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อวาน
มีมด
มีมดมาตรงไหนครับ
ตรงข้างล่าง
โอ้ตรงข้างล่างเหรอครับ
จาก ข้างใน
โอ้แล้วแม่ต้องทำยังไงอ่ะแม่ต้องจัดการเช็ดมดออกจากกรงหนอนใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
นี่เขาก็บอกให้ระวังนะ
ใช่
ปิดฝาให้แน่น อย่าให้ใบไม้หรืออะไรแลบออกมา เพราะว่าเดี๋ยวมดจะเข้าไปกินหนอนได้นะ เป็นอันตรายกับหนอนเรานะ เฮ้ย อะไรอ่ะ
ผีเสื้อ
ผีเสื้
เสื้อมันเป็นผีเสื้อแล้วใช่ไหม
อตัวแรก ตัวแรกของน้องราม
มันเป็นผีเสื้อตัวแรกเลยที่มันลอกคราบออกมาแล้วนี่เราเลี้ยงแค่เท่าไหร่เอง7 วัน
8วัน
หนึ่ง
8 วันเท่านั้นเอง
ใช่8 วัน
เราก็ได้ผีเสื้อมา1ตัวแล้วซึ่ง
โอ้ย แสดงว่าเขาเข้าระยะดักแด้แค่ประมาณวีคเดียวเองเนาะใช่ไหม
ใช่แล้วก็แต่ยังมีตัวอื่นอีกนะที่ก็ยังกินอยู่แล้วก็
เนี่ยยังเป็นดักแด้อยู่แต่ไม่รู้ว่าตัวนี้ลอกคราบมาจากไหนอะพ่อ
นี่ ลอกมาจากนี่ นี่ไงนี่ไง
คือตัวนี้ออกมาจากดักแด้นะที่ห้อยอยู่
และอันนี้กำลังจะออกเนี่ย
นี่ใกล้แล้วนี่ใกล้แล้วไหนขอดูหน่อยดิ
มีได้อีกหนึ่งอันนี้
โอ้นี่ฝั่งนี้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 
ใช่
แล้วก็โอ้ย
ก็ จริงๆตอนแรกเราควรจะต้องปล่อยมันออกไปบิน
ขนมนำ ขนมนำขึ้นด้วย
จริงๆเราควรจะต้องปล่อยมันออกไปบินแต่ว่า ฝนตก
ไม่กล้าปล่อยอ่ะ
เราก็เลยไม่กล้าปล่อยเพราะปล่อยออกไปเดี๋ยวมันก็โดนน้ำเดี๋ยวมันก็อาจจะตายได้ฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอามันไปปล่อยที่ฟาร์มดีกว่าเพราะว่าไหนๆเราก็อยู่ใกล้ฟาร์มมันดีไหม
เอาไหมครับ
ให้มันบินอยู่ในฟาร์มเราดีไหม
โอเคพรุ่งนี้ปล่อยนะ อ้าวจะปล่อยผีเสื้อแล้วนะมานี่ถือให้อ๋อว้าอ้าวอย่างนี้เลยเหรอ
ไป
อย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้เลยเหรอ ยังไม่ทันได้
บินไปแล้วเห็นไหม
หยิบจับอะไรเลย
นี่อ้าวเดี๋ยวตัวอื่นรอก่อน
ตัวอื่นรอก่อนเดี๋ยวค่อยไปสรุปน้องรามปล่อยผีเสื้อแล้วใช่ไหมครับ ไหนถืออันนี้สิบอกเพื่อนๆเขาว่าเพื่อนไปแล้วเนาะ <laughs> เพื่อนผีเสื้อไปแล้วนะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวสักพักเราค่อยปล่อยเนาะเขายังไม่ออกมาเป็นผีเสื้อเลย
แล้วอยากไปหาผีเสื้อ
จะไปอะไรนะ
อยากไปหาผี
จะไปหาผีเสื้อเอาไปดูสิผีเสื้อไปไหนเมื่อกี้ผีเสื้อบินไปแล้วผีเสื้อบินไปไกลมากไม่รอน้องรามเลย ใช่ไหมนี่ไอเราได้ผีเสื้ออีกตัวเหรอราม เฮ้ย
มันไม่บินแล้ว
เอาแล้วทำยังไงอะเมื่อกี้น้องรามทำยังไงตกลงเขารอดไหมเนี่ย
ดาวแล้ว
รอดไหมนี่ไง ขยับปีกแล้ว โอ๊ย
ไปมันเลย
ไปไหมไปไหม น้องจะไปไหม ไปเปล่านี่ตัวที่เท่าไหร่เมื่อวาน1ตัววันนี้ตัวที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งสอง
วันนี้2น้องรามบอกเขาซิว่าไปเลยไม่ต้องกลัวนะ น้องราม
ไป ไป ไป
เดี๋ยวเขาก็ไปเดี๋ยวเขาก็ไปรามระวังนะรามระวังนะเดี๋ยวเขาไปอุ้ยสวยจังเลย
อย่างนั้น
รามบอกเขาซิไปได้เลยนะไม่เป็นไรนะ
ไปได้เลยนะ
สู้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  นี่เขาให้เขาขยับปีกให้แข็งแรงก่อนลูก ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆนะ น้องรามบอกใจเย็นๆนะ ไปยัง พร้อมไหม พร้อมแล้ว <laughs> รามแบบพร้อมแล้วผีเสื้อพร้อมยัง
หนำกา
ผีไปแล้วไปแล้ว
เอาละถือมา
อุ้ย ตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวนะ เอาบอกเขาว่าอะไร
นี่คืออะไร
ผีเสื้อ
ผีเสื้อตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหม The last one แล้วเนาะ เอาละ
พร้อมยังน้องราม
พร้อมแล้วนะจะปล่อยแล้วนะ
บ๊ายบายด้วยนะ
บอกผีเสื้อไปดีๆนะ เอาไหม ไปไหมเนี่ย
ไม่ไป
ไปไหม อุ้ยพ่ออย่าไประวัง
บินได้ไหม อุ้ยทำไมเหมือนเขายังบินไม่ได้เลยอ่ะ
แต่เมื่อกี้เขากระพือปีกแล้วนะเขายังไม่พร้อมเหรอ
ดูสิ เหมือนเขายังไม่พร้อมบินเลย
นี่ไงนี่ไง นี่ไง เดี๋ยวขยับปีกอย่างนี้แหละ จะใกล้แล้วแหละน้องราม ไปไหมลูก นี่ไง นี่ไง เอามาเกาะลูกมา มาเกาะนะ มาเกาะนะ ไปไหม
บองบีบองบีอ่ะ
ไปไหม ไปไหม
บองบีอ่ะบีอ่ะบี
มีลมปะทะแล้ว ลมปะทะแล้ว เธอจะไปเปล่า รามถามสิว่าไปไหมลูก ไม่จับปีก ไม่จับปีกเขาเออ
ไม่เอาไม่เอา
จับ
เดี๋ยวปีกเขาพังขึ้นมาเขาจะบินไปไหนไม่ได้นะนะครับ
เออ
เอาไปวางไว้ตรงใบไม้ต้น
เหรอ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ นี่ไง เริ่มขยับปีกละ
ฮะ
เออ
อ้ามจับให้มันขยับปีก
โอ้น้องนำจับเหรอเนี่ย
นั่นเป็นคนจับเหรอ
อ๋อเหรอ
จับให้มันขยับ
ไปยังพร้อม take off ยัง
ปีก
เอาแล้วเอาแล้ว
บายบายก่อน บอกว่าแล้วเจอกัน
พี่โชดีโดดี
อ้าวภาษาจีนแล้วไปจีน
เอา ได้จริง บอกแล้วเจอกันนะครับ
พี่โชดีโดดี
กลับมาเยี่ยมน้องรามบ้างนะครับ กลับมาเยี่ยมน้องราม อุ้ยไปแล้ว
ไปแล้
ไปแล้ว ไปไหนแล้วอะ
ว
เอาไปไหนแล้ว นี่ไงนั่นไง
นั่นไง
ขึ้นไปแล้ว
บินไปแล้ว
ไปแล้วใช่ไหม
bye bye บอก bye bye เสื้อ bye bye
บายบาย
ขอให้มีชีวิตที่ดีนะ ขอให้มีน้ำหวานกินเยอะๆนะ
ให้ ยาน้ำหวานกินเยอะๆนะ
ลาก่อนเจ้าผีเสื้อ
แล้วก็จะพี่เนี่ย
โอ้ตกลงนี่เป็นห่วงหรือโกรธหรืออะไร
โอเคไป เดี๋ยวเราค่อยไปหาผีเสื้อใหม่ก็ได้นะ
อยากให้เสือมาเลย
เดี๋ยวเรากลับไปหาผีเสื้อที่อุดรไงนะ
ไม่อยากให้
ก็เราปล่อยมันไปแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs>
ฝากติดตาม VogVlog ด้วยนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบใจคอนเทนต์ของเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะ